สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาเปลี่ยนแนวกันนิดนึงนะครับ โดยผมจะเอาคอมเมนต์ใน Facebook มาอ่านนะ เรื่องของเรื่องนะมีอยู่ว่าผมเนี่ยเล่น Facebook แล้วก็เข้าไปในกลุ่มความรู้รอบตัว แล้วก็มีคนคนนึงนะมาถามว่า ผมจะขึ้น จอไว้ด้านข้างนี้นะครับ ทำไมมวยไทยเอาไปสู้ใน MMA ถึงแพ้ทางพวกกอดจับทุ่มครับ ทวนคำถามอีกหนึ่งครั้งนะครับทำไมมวยไทยเอาไปสู้ใน MMA ถึงแพ้ทางพวกกอดจับทุ่มครับ ผมต้องขอบอกก่อนนะครับว่าคลิปนี้เนี่ยทำเป็นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นแล้วก็เรามาวิเคราะห์ตรรกะของแต่ละคนกัน แต่ผมจะไม่ได้ ทำคลิปในเชิงในการที่จะอวย MMA หรือแต่อย่างใดนะครับ เพราะว่าทั้งสองศิลปะนั่นนะก็เป็น วิชาที่ยอดเยี่ยม ถ้าไม่มีมวยไทยนั่นนะ MMA ที่ดีก็ไม่เกิดนะผมว่า เดี๋ยวเรามาดูกันที่คำตอบแรกนะครับ ไม่เกี่ยวครับ มันไม่เกี่ยวกับมันอยู่ที่สรีระใครได้เปรียบ อันนี้ผมไม่เห็นด้วยนะ จริงๆเนี่ยวิชาศิลปะการต่อสู้เนี่ยมีผลมากๆเลย คิดว่ามวยไทยออกแบบมาสำหรับยืนสู้กันเพื่อการออกอาวุธได้อย่างเต็มศักยภาพ มีแรงส่งจากการเหวี่ยงร่างกาย แต่พอถูกประชิดตัวหรือวงในมากๆก็ออกอาวุธลำบาก ก็ถูกต้องนะครับ เพราะมวยทุ่มมันคือการเข้าไปประชิดตัวแล้วล็อกตัว เมื่อล้มลงไปก็เสียเปรียบเขา แล้ว มวยไหนๆถ้าโดนแบบนั้นก็จบเหมือนกันครับ อันนี้ต้องขอพูดนะครับว่ามวยทุ่มเนี่ยอย่างยูโดเนี่ยต้องเข้าไปประชิดแล้วก็ทุ่มนะครับ แต่ว่าถ้าอย่างมวยปล้ำเนี่ย สามารถเข้าไปจากระยะไกลได้นะครับ มีเทคนิคหลายๆเทคนิคที่เข้าจากระยะไกลนะครับ โอ้อันนี้ยาวจังเลย <coughs> อ่านนี้ดูดีกว่า MMA ก็มีกติกาจำกัดของตัวเอง มวยไทยก็จำกัดของตัวเอง ต่างคนต่างฝึกรูปแบบการต่อสู้แตกต่างออกไปเพื่อให้ตัวเองได้เปรียบในกติกานั้นๆ เพราะจะ MMA หรือมวยไทยก็กีฬาสมมุติว่า MMA มวยไทยและสัตว์อื่นมาจัดสู้กันแล้วแพ้เพราะโดนอีกฝั่งปาดินเข้าตายอมรับกันได้ไหมครับ เพราะอยู่ภายใต้ชีวิตจริงว่า เพราะอยู่ภายใต้ที่ว่าในชีวิตจริงไม่มีกติกา งั้นลองมาดูมวยไทยใช้ในสงคราม พิจารณาดูว่าสงครามสมัยก่อนถือมีดดาบหอกไปสู้กัน มวยไทยก็แบบมาให้เคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลาจึงเป็นมวยยืน ถ้าขืนใช้รับ MMA เป็นเป้านิ่งหวังโดนอีกฝั่งลุมเสียบพุนแน่นอน แต่ถ้ามาสู้กันแบบ1ต่อ1แน่นอนว่าการจบรอบ MMA ชนะ แต่ถ้าไม่ใช่1ต่อ1ล่ะต้องใช้ศาสตร์ที่เน้นการเคลื่อนที่หรือไม่ หรือต้องใช้ศาสตร์ทุ่มล็อกเป็นหลัก หรือว่าใช้ศาสตร์ต่อสู้แบบในหนังเฉินหลงที่คว้าหยิบอะไรก็ได้มาปานั้นเป็นอาวุธจับช้อนจับจาน จับหินได้ก็ปาใส่การต่อสู้ได้อย่างมีจุดเด่นจุดด้อยของมัน ใช้ไม่ได้ทุกสถานการณ์หรอกครับ จังหวะไหนใช้ อะไรแล้วมันเดียวตัวรอดก็ใช้อันนั้นครับ อันนี้ก็เป็นคอมเมนต์ที่ มีเหตุมีผลดีนะครับ โอ้ผมอ่านเร็วนิดนึงนะเพราะว่ามันยาวจริงๆ อันนี้นะครับต่อมาไม่ได้เรียนแก้ทางมา ไม่ได้เรียนแก้ทางมวยการทุ่มทับจับหักมา เพราะเวทีมวยมาตรฐานของประเทศไทยกติกาห้ามทุ่มทับจับหักส่วนมวยโบราณมีสอนไว้ครบหมดทุกอย่างสามารถใช้สรีระของร่างกายในการต่อสู้ได้ทุกส่วนครับ อันนี้นะครับ มันเป็นผมเชื่อนะว่ามันเป็นความเข้าใจผิดของคนหมู่มากในไทยนะหลายๆคนเนี่ยโดยเฉพาะคนที่ไม่เคยฝึกศิลปะการต่อสู้มาก่อนเลยเนี่ยก็จะมีความเชื่อนะครับที่ได้ยินต่อกันมาว่ามวยโบราณนั้นน่ะมีทุ่มทับจับหักแล้วก็มันสุดยอดมากสามารถที่จะปราบทุกวิชาในโลกได้อันนี้เนี่ยผมขอแย้งเลยนะว่าไม่เป็นความจริงครับ ส่วนว่าจะแย้งยังไงเนี่ยเดี๋ยว ขอติดไว้ก่อนนะครับเพราะว่าช่วงนี้ผมยุ่งจริงๆนะผมไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปเดี๋ยวมันต้องมี reference นะเอามาพูดเพื่อให้คนดูเชื่อถูกไหมครับอันนี้จะต้องขออนุญาตข้ามไปก่อนนะพอดีช่วงนี้ผมยุ่งมากจริงๆต้องขอโทษด้วยครับ ผมว่าอยู่ที่คนใช้ครับผมเจอมาคนญี่ปุ่นเรียนยูโดมั้งวิ่งมาจับมวยไทยทุ่มอย่างเดียวเจอเข่าบ้างสวนบ้างศอกสวนบ้างสุดท้ายสมองเบลอไปเอง อันนี้ผมไม่รู้ว่า เป็นคอมเมนต์แบบขี้โม้ป่ะนะครับเพราะว่าสุดท้ายสมองเบลอไปเองคุณรู้ได้ไงว่าครับว่าเขาสมองเบลอ มวยไทยเก่งยืนสู้ไม่เก่งนอนสู้ ครับ ทุกอย่างก็มีจุดอ่อนทั้งนั้นค่ะศาสตร์การต่อสู้ก็เช่นกันครับผม MMA มีเกมนอนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยมวยไทยไม่ครอบคลุมการต่อสู้ภาคพื้นนอนท่า BJJ Wrestling ครับเทคนิคต่างครับครับใช่ครับ ไม่น่าเกี่ยวครับเราต้องรู้จุดอ่อนเราเขาจะจับเรามีอาวุธยาวคือขาต้องใส่ให้เข้าถึงได้ยาก ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่า MMA นั้นน่ะเขาก็ฝึกศิลปะการต่อสู้อื่นมาเหมือนกันมวยไทยก็ฝึกมาบางทีก็อาจจะเทควันโดบ้างคาราเต้บ้างก็สามารถเตะได้เหมือนกันนะครับ มวยไทยมาจากสงครามและใช้ได้จริงเวลาป้องกันตัวเพราะชีวิตจริงอาจจะศัตรูมากกว่าหนึ่งและอาจจะมีอาวุธหากไปนอนกับมวยพวกนี้รับรองได้นอนไม่ตื่นแน่มีดจิ้มพุงสบายเลยไม่ได้ป้องกันจับทุ่มจับกอดเท่าไหร่ ก็ ถ้ามีเรื่องวิวาทข้างนอกนะครับถ้าเราไม่รู้ว่าอีกฝ่ายมีอาวุธไหมเนี่ยการลงไปนอนเนี่ยก็ถือว่าเสี่ยงนะครับ มีความถูกต้องอยู่ครับ มวยไทยไม่ได้ถูกฝึกมาให้สู้กันแบบที่พื้นแต่แรกครับเวลาเราจับทุ่มลงพื้นพยายามล็อกให้เรายอมแพ้นั่นคือศาสตร์อีกแขนงที่เราต้องแก้เกมในการแก้ล็อก และรั้งเราไว้ที่พื้นเพื่อต่อยจากด้านบนลงมาด้านล่างคืออะไรครับไหนดูหน่อยสิ
And he gets tripped.
โอ้ไม่ได้ครับเดี๋ยว ผมจะติดลิขสิทธิ์อันนี้เป็นคู่คาบิบกับแม็กเกเกอร์นะครับ แพ้ทางครับ มวยไทยมีหลายร้อยท่าลีลามันก็มีแพ้บ้างแต่การจะให้โอกาสชนะสูงควรใช้ สติอะไรไม่รู้ใช้สมองในการชกด้วย อันนี้เป็นลักษณะการโพสต์ของคนที่ไม่รู้เรื่องนะครับโพสต์ไปเรื่อย มวยไทยเก่งแก่ในมุ้ง อะไรวะ มวยไทยก็เก่งที่ลูกหนักแต่ออกอาวุธแค่ 1-2 ไม่มีพลิกแพลง 3-4 เลยถูกปลูกฝังกันมาแบบนี้ฝรั่งต่อยมวยไทยเริ่มพัฒนาเพราะเขามีลูกตาม 3-4 อันนี้ก็เป็นสไตล์ไทยนะครับจะออกอาวุธแบบ ออกไม่ได้มีต่อเนื่องเยอะนะครับอันนี้ก็มีความถูกต้องอยู่นะครับ ต่อมานะครับในความคิดผมคิดว่ามวยไทยเน้นการต่อสู้ที่เป็นธรรมและมีความสง่างามในการต่อสู้แต่ MMA เน้นการต่อสู้ที่ใช้ในชีวิตจริง แบบถ้ามีเรื่องควรสู้แบบ MMA ครับ <coughs> มวยไทยเก่งยืนสู้ครับส่วน นอนสู้ทั้งมวยไทยไว้ใช้กับเมีย <laughs> มีอย่างนี้ด้วยเหรอครับ ความคิดผมนะตัวสู้ MMA ไม่ได้แต่ถ้าสู้กับหลายคนโอกาสรอดสูงกว่าเยอะพอทีนี้ มาเป็นกีฬามันอยู่ที่กติกาว่าใครจะได้เปรียบ สู้กับหลายคน MMA ก็ มีโอกาสรอดเหมือนกันนะครับเพราะนัก MMA หลายคนนะครับก็สามารถต่อยหมัดมวยสากลได้ดีสามารถที่จะเตะได้ดีเขาก็มีความสามารถในการที่จะวิเคราะห์สถานการณ์เหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าเฮ้ยคู่ต่อสู้หลายคนเราลงไปจับคนนึงไปนอนกระโดดกระทืบตายนะครับเขาคงไม่โง่แบบนั้นนะครับอันนี้เป็นความคิดผมนะครับ ถ้ามีการฝึกท่าล็อกหักบีบผสมยูโดเป็นกีฬาแบบจริงจังเหมือนต่อยเตะศอกเข่าผสมกับมวยสากลในแบบปัจจุบันน่าจะได้ผมว่า ครับ มันมีมานานแล้วนะครับก็คือ MMA ไง มวยไทยแต่เดิมใช้ฝึกเพื่อเอาไว้ใช้ในการรบครับแต่มันอันตรายเกินไปโดยเลยโดนปรับข้อกำหนดยิบย่อยต่างๆลงจนกลายเป็นกีฬามันเลยเป็นแบบนี้ละครับสมัยก่อนต่อยกันตายคาสังเวียนออกจังบ่อยลองให้ฟักกันจริงๆแบบไม่มีข้อกำหนดอะไรถึงจะได้ตัดสินครับว่าอะไรดีจริง อันนี้นะครับเนี่ยเป็นตัวอย่างเลยนะที่คอมเมนต์ที่เราเจอกันบ่อยโดยที่ คนที่คอมเมนต์เนี่ยไม่เคยฝึกนะครับอาจจะได้จากการที่ฟังคนอื่นมาหรือว่าดูหนังมาแล้วก็มีความคิดแบบไปเองครับ สมัยก่อนก่อนที่ผมจะฝึกอะไรนะครับตอนที่ผมเด็กๆเนี่ยผมก็เชื่ออย่างนี้เหมือนกันนะเราได้ยินมาเฮ้ยเราก็มาบอกต่อๆกันไปเนาะก็เชื่อแต่ว่าจริงๆอ่ะมันไม่ใช่นะครับ เมื่อคู่ต่อสู้ล้มศักดิ์ศรีของนักสู้จะไม่ซ้ำและรอคู่ต่อสู้ลุกขึ้นมา จึงจะสู้กันต่อครับสังเกตในการชกมวยเวทีเมื่อคู่ต่อสู้ล้มก็มาสั่งแยก และเริ่มนับฝ่ายล้มหากครบ10แล้วยังไม่ลุกคือแพ้ถ้ามวยจึงเป็นแบบยืนสู้ไม่มีนอนสู้ครับ อันนี้ผมขอเห็นแย้งครับเห็นต่างนะเพราะว่า ในการสู้กันข้างถนนอะไรอย่างเงี้ยสมมติว่าอันนี้เราพูดในกรณีที่ว่าไม่มีอาวุธนะครับ มันก็มีออกจะเยอะเลยนะที่ว่าสู้ไปแล้วลงไปปั้มไปต่อยกันมันก็ไม่ได้ให้อีกฝ่ายหนึ่งลุกขึ้นมายืนสู้อ่ะ คือในการต่อสู้จริงมันก็แบบเหมือนกึ่งเอาชีวิตรอดเนาะก็ต้องพยายามทำให้เต็มที่นะครับมันไม่มีว่าศักดิ์ศรีว่า เฮ้ยมึงโดนต่อยลงไปแล้วแบบเรียกให้ลุกขึ้นมานะครับ แล้วก็ คือที่มาของ BJJ เนี่ย ผมต้องขอบอกเลยว่าคือตระกูลเกรซี่เขาเห็นว่าเวลาในการมีการ ต่อยกันเนี่ยมีการทะเลาะวิวาทกันนะส่วนมากเนี่ยไฟท์เนี่ยมักจบลงที่พื้นดังนั้นเนี่ยเขาเลยพัฒนาวิชาของเขาในศาสตร์ของเขาเนี่ยให้มันมีความชำนาญด้านที่พื้นเนี่ย มากนะครับเพราะว่า อย่างที่บอกไปเลย โอกาสที่ต่อยแบบคนทั่วไปวิวาทกันเนี่ย ร้อยแล้วแบบเยอะๆเลยเนี่ยผมจำไม่ได้แล้วว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะมันจะไปลงที่พื้นดังนั้นนะครับโอกาสที่เราฝึกท่านอนไว้เนี่ยมันก็เหมือนกับเราเป็นฉลามเมื่อเราลงไปในน้ำเนี่ย คนอีกคนนึงอ่ะสมมุติว่าฝึกมายืนมาว่าลงไปในน้ำว่ายน้ำไม่เป็นแล้วเราเป็นฉลามเราก็สามารถที่จะเอาชนะได้นั่นคือเป็นหลักการของ BJJ นะครับมันอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับว่า ล้มลุกแล้วมีศักดิ์ศรีอะไรนะครับอันนี้ผมมองแบบกลางๆนะ มวยไทยพอไปโดนพวกฝรั่งกอดรัดแล้วไม่ไหวครับทักษะถูกฝึกมาใช้งานรูปแบบต่างกันมวยไทยฝึกเพิ่มจ้องหน้าคู่ต่อสู้ได้ถอยเหมือนกันเต้นลีลาครับ ยังไงนะครับ จ้องหน้าคู่ต่อสู้ได้ถอยเหมือนเต้นลีลา ครับผม ประสิทธิภาพสูงสุดในการต่อสู้คนละแบบครับเหมือนเอาปืนไรเฟิลไปลุยในตรอกแคบๆมีของเกะกะยังไงก็คล่องตัวสู้ปืนพกไม่ได้ เปรียบเทียบได้งงนิดนึง เพราะมีกติกาเข้ามาจึงทำให้ทำอะไรได้ไม่เต็มที่ถ้าหากเอาดิบๆจริงๆสู้มวยไทยไม่ได้เลยอย่างเช่นมวยชายามวยคาดเชือก อันนี้น่าจะดูหนังมาเยอะนะครับ ผมไทยยังเชื่ออยู่เลยว่ามวยไทยเก่งที่สุดในโลกผมว่ามันก็เท่าๆกันหมดแหละอยู่ที่สถานการณ์และปัจจัยอื่นๆ โอ้ ผมว่ามัน ไม่ใช่นะครับ มวยไทยฝึกซ้อมมาเพื่อให้สู้ในกติกาแบบมวยไทยล้มไม่ซ้ำทำไม่ได้ก็ต้องแยกซึ่งต่างมากับการฝึกแบบนั้นอันนั้นก็คือเป็นกติกาของมวยไทยนะครับคือจริงๆอ่ะเราจะไปมองว่ากติกาแบบนี้เนี่ยมันเป็นกติกาที่ดีที่สุดในโลกไม่ได้นะเพราะว่าเราเนี่ยเป็นเพียงแค่ประเทศเล็กๆประเทศหนึ่งที่อยู่ใน โลกนี้โลกนี้มันกว้างใหญ่นักนะครับบางทีเนี่ยเราก็ต้องเป็นกลางนะครับว่า ประเทศอื่นนะมันเขาก็มีหลักการต่อสู้แบบอื่นหรืออะไรอย่างนี้เราจะมองว่าของเราดีสุดเราจะไปเหมือนลักษณะยกตรงข่มท่านอย่างเดียวมันไม่ได้นะว่าเอ้ยวิชานั้นมัน กระจอกเฮ้ยไทยมันเจ๋งสุดอะไรเงี้ยอันนี้ผมไม่เห็นด้วยกับแนวคิดอย่างนี้เลยนะครับคนไทยเนี่ยทำไมชอบดูถูกวิชาอื่นจังเลยครับ อันนี้พูดถึงใน ส่วนใหญ่นะครับไม่ใช่ทุกคนนะครับ ไม่ได้ฝึกทักษะการจับล็อกหักแขนหักขา กีฬามวยไทยวิวัฒนาการตามเซียนมวยครับวิวัฒนาการห่วยลงยก 1-2 ดูเชิงยก 5 เต้นโบกไบโบกมือ <laughs> เดี๋ยวนี้ฝรั่ง คนไทยยังสู้ไม่ได้อันนี้ผมเห็นด้วยมากเลยครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ย มวยไทยเราเนี่ยค่อนข้างที่จะดิ่งลงเหวนะเพราะว่ามันผูกกับการพนันไว้มากเกินไปทำให้แบบ มันมี ในการต่อยของนักมวยเนี่ยมันมีตัวแปรในเรื่องของการพนันเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องมากทำให้การต่อสู้เนี่ยมันลักษณะมันแปลกๆนะครับ คือเรื่องนี้เนี่ย ค่อนข้างที่จะแก้ไขยากมากเพราะมันอยู่คู่กันเลย เรื่องปกติครับมวยไทยพัฒนาไปทางยืนสู้ไม่มีเทคนิคการนอนสู้หรือ takedown เลย MMA ที่เอาศาสตร์ทุกศาสตร์มารวมกันครับเช่น คนที่แข่ง MMA ได้ต้องเก่งทุกศาสตร์ของการต่อสู้มวยไทยก็แค่แขนงหนึ่งของการต่อสู้มวยไทยไม่ได้เก่งในการรัดและการกอดเหมือนยูโดมวยปล้ำแบบครับ ครับ อันนี้ผม มองว่าเป็นข้อความคอมเมนต์ที่มีเหตุผลนะครับเพราะว่า มวยไทยนะครับเป็นส่วนหนึ่งของ MMA เท่านั้น MMA นั่นนะเหมือนเอาหลายๆวิชาเนี่ยมารวมกันฝึกซ้อมหลายๆอย่างแล้วก็มาจัดให้มีความสัมพันธ์กันนะครับเป็นระบบในการต่อสู้นะครับ แต่ ที่ มันไม่ใช่ว่า MMA เนี่ยนัก MMA ทุกคนจะไปต่อยชนะนักมวยไทยนะครับอย่างถ้าเกิดว่ามีนักมวยไทยเนี่ยที่แบบฝีมือเก่งๆอ่ะแล้วมาเจอนัก MMA ที่ฝีมือไม่เก่งอ่ะ มันก็มีโอกาสที่แบบว่าจะเอาลงพื้นไม่ได้จะร่วงก่อนเข้าไป takedown หรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ มันเกิดขึ้นได้นะครับแต่ว่า มันเหมือนลักษณะประมาณว่ามวยไทยเนี่ยมันเป็น subset ของ MMA นะครับเพราะ MMA เนี่ยต้องฝึกทุกอย่างถูกไหมครับ ผมว่าช่วงล่าง อะไรครับโชคอัพคายาบ้าเปล่า มวยไทยคือศิลปะการต่อสู้ท่ายืนครับมงคลศาสตร์กับ MMA จีนเคยจัดแข่งมวยทุกอย่างรวมกันผลออกมาคือมวยนอนชนะขาดอันนี้ผมว่ามันคือ UFC ป่ะครับไม่น่าใช่จีนนะ มวยไทยมีแต่ยืนสู้ไม่เข้าแบบให้นอนสู้ใน MMA ไงถึงได้หลากหลายกว่าถึงได้เปรียบไง ต่อมาโอ้ยพิมพ์ยาเดี๋ยวผมจะอ่านหน่อยนะเพราะว่าคนกดไลค์เยอะ ความเห็นส่วนตัวผมนะ ก็ มีพวกล็อกจับทุ่มใน MMA มันฝึกมวยไทยมาทั้งนั้นและฝึกศิลปะการต่อสู้แบบอื่นอย่างศิลปะการต่อสู้แบบผสม MMA คือการต่อสู้ที่รวมเอาศิลปะการต่อสู้หลากหลายแขนงไว้ด้วยกันอย่าง คุณเอาการต่อสู้หนึ่งชนิดมาเปรียบเทียบกับการต่อสู้หลายชนิด ถ้าเอาแบบท่านอนสู้มาใช้ตอนสู้แบบ1ต่อ1ต่อสู้แบบท่านอนจะชนะแต่ถ้าเอาโดนรุมหลายๆคนมวยไทยชนะเพราะมวยไทยยืนสู้ได้หลายคน เพราะท่านอนคุณสู้ได้ทีละ1คน2คนเพราะใน การที่คุณนอนล็อกอยู่คนนึง อีกหลายคนก็รอช้อนหน้าแกงคุณอย่างแน่นอน ก็เหมาะในสถานการณ์ที่แตกต่างกันนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณฝึก MMA เนี่ยทำให้คุณมี choice ที่มากกว่าคนอื่นนะ เหมือนมีเผื่อไว้นะครับมีไว้ดีกว่าขาดเนาะ ที่ตอบมามีสักกี่คนที่เป็นนักมวยเข้าใจในเรื่องนี้จริงปกติดูมวยกับนักมวย ดูมวยมุมมองต่างกันเยอะส่วนเรื่องทำไมแพ้นั้นเพราะมวยไทยไม่ได้พัฒนาเรื่อง การนอนสู้หรือท่าล็อกต่างๆจึงยังแก้ไม่ได้ตอนนี้และ MMDJ เองก็เป็นมวยที่ค่อนข้างเด็ดขาดและแข็งแกร่งเหมือนกันผมเคยลองมาหลายๆคน แล้วบอกเลยว่าสู้เขายากจริงๆครับ ความเห็นส่วนตัวมวยไทยยืนต่อสู้ได้ดีที่สุดครับแต่ถ้านอนสู้นักมวยปล้ำหรือยิสูจะเก่งกว่าครับ ทำไมถึงคิดว่าเป็นนัก MMA โดนลุมจะยับครับ MMA ก็ยืนสู้เป็นนะแถมเก่งด้วย อันนี้ก็ เห็นด้วยเหมือนกันนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเกี่ยวกับกติกาที่ต่างจากมวยไทยหรือเปล่าครับซึ่งนักมวยไทยยังไม่ชินและใช้ชั้นเชิงมวยไทยไม่ได้ในบางส่วนบางจังหวะมั้งครับ MMA มันดึงหมดมา ใช้หมดทุกอย่างไม่ได้ใช้แต่ท่ามวยไทยอย่างเดียวแล้วมันไม่ได้มีแต่กอดทุบอย่างเดียวเหมือนกัน นี่มานี้ดีกว่าน่าจะพีคมวยไทยไม่ซ้ำคนล้มไม่ล็อกไม่ทุ่มเน้นหมัดเท้าเข่าศอก มาจนที่เป็นของแข็งที่สุดในร่างกายมนุษย์จนชินแล้วครับขนาดนัดกันเดียวๆกับเพื่อนล้มห้ามซ้ำกติกาแฟร์ครับเป็นมาช้านาน แล้วถ้าเกิดว่า ดวลกันแบบตัวต่อตัวไม่มีเพื่อนเป็นกรรมการนี่ ล้มลงไปนี่เขา ซ้ำกันไหมอะครับหรือว่ายังไงอะแล้วถ้าสมมุติว่า สู้กันแบบ เอาเป็นเอาตายอะ สองคนอะอยู่เรากับคู่ต่อสู้อย่างเงี้ยไม่มีคนอื่นมาเป็นคนกลางที่จะห้ามเงี้ย ต่อยกันอีกฝ่ายหนึ่งล้มนี่เราจะให้เขาลุกปะ นี่ลองถามตัวเองดูก่อนนะครับ รอดูรถถังแล้วก็ Mighty Mouse กติกาสลับยก1มวยไทยยก2 MMA อันนี้เนี่ย เดี๋ยวให้ผมทำคอนเทนต์นี้หน่อยดีกว่า กติกามวยไทยคนเดียวแต่ MMA ก็แพ้นะครับส่วนใหญ่ เรียนมวยไทยมาก่อนอันนี้ผมเห็นด้วยครับ แค่ล้ม ก็เอาเข่าสับใส่หัวไปฟื้นโรงพยาบาลดีไม่ดีสมองบวม มวยไทยมีดีๆเบอร์แข้งครับแต่หนักๆค่อยเอาอยู่ เดี๋ยวข้ามหน่อยดีกว่าเอาคอมเมนต์ที่ น่าสนใจหน่อยดีกว่าเนาะ คนคอมเมนต์เยอะจังเลย โอ้ดูอันนี้ครับรู้สึกว่า MMA เหมือนมวยวัดนะ คือจริงๆอ่ะ ถ้าคนไม่รู้เรื่องหรือไม่เคยฝึกศิลปะการต่อสู้นะครับไม่มีความรู้น้อยเนี่ยจะเห็นเลยว่ามันดูเหมือนมั่วๆแบบเฮ้ยลงไปมันแค่ค่อมทุบๆจบจริงๆมันไม่ใช่นะครับมันมีเทคนิค ที่มันละเอียดอ่อนแล้วก็ซับซ้อนลึกซึ้งยาก มากๆนะครับ ไม่ใช่มวยวัดเลยครับเป็นศิลปะที่แบบบางทีคุณเรียนไปทั้งชีวิตแต่มันยังเรียนไม่จบเลย อันนี้ดีกว่ามีคนกดไลค์ตั้ง22คน มีคนไทยคิดว่ามวยไทยดีที่สุดในโลกถ้าพูดให้ถูกคือเป็นศิลปะอันดับหนึ่ง ในการยืนสู้ เป็นหนึ่งในศิลปะการยืนสู้ที่ดีอันดับต้นๆของโลกฮะขนาดระดับต้นๆอย่างรถถังพอเจอต่างชาติบ่อยๆเขายังไปเทรน BJJ เลยครับ พอเขารู้ว่าในโลกการต่อสู้ถ้าอยากเก่งต้องไม่ปิดกั้นตัวเองไม่มีใครเด่นและด้อยกว่าใครมีแต่เด่นและด้อยกว่าด้านไหนครับ เป็นคอมเมนต์เชิงบวกที่ดีนะครับ อันนี้ดีกว่า คนกดไลค์6คน เพราะมวยไทยนักกีฬาเคยชินและฝึกฝนมาแต่การยืนสู้ครับ ถ้าเขามาแข่ง MMA ต้องเรียนรู้การต่อสู้ในแบบอื่นด้วย แต่ถ้าเริ่มช้าประสบการณ์ก็น้อยกว่าเป็นธรรมดาครับ ถ้าจะเน้นนอนสู้เป็นหลักก็เสียเปรียบ เราต้องดึงเกมเน้นยืนสู้ให้ได้ครับ จึงจะใช้จุดแข็งเราได้อย่างเต็มที่ ใช่ครับ ก็อย่าง เช่นครูเดชดำรงนะครับ สอนมวยสิริโชคเนี่ยก็ เป็นนักมวยไทยที่ว่าเชิญมาเป็นนักกีฬา MMA เขาก็ฝึกซ้อมท่านอนด้วยแหละ แต่ว่ายังไงเขาเริ่มท่านอนช้าคนอื่นใช่ไหมครับเขาก็จะเน้นให้การต่อสู้เนี่ยออกไปในลักษณะที่ยืนมากกว่า เขาก็ฝึกท่านอนเพื่อป้องกันไม่ให้ตัวเองลงไปอยู่ท่านอน หรือว่าเมื่อลงไปแล้วเนี่ยให้ลุกขึ้นมาได้ หรือว่าหลุดจากท่าอย่างปลอดภัยมายืนสู้นะครับ ถ้าตัวตัว1ต่อ1ก่อนยืนสู้ห่างกันสัก3 เมตรยังไงคนมีปืนก็เก่งสุดครับ ครับ MMA ไม่สนุกฝึกซ้อมมาเพื่อ นอนกอดกันน่าเบื่อมากแต่มวยไทยหรือมวยสากลฝึกมาเพื่อยืนไฟโดยเฉพาะ อันนี้จะเป็นแล้วแต่ความชอบนะครับ เป็นแล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลเนาะ หาคนอันนี้คนกดไลค์เยอะอีกหน่อยหนึ่งแล้วกันนะ การต่อสู้จริงๆคือ MMA ถ้าคนจะสู้กันจริงๆต้องใช้สัตว์ทั้งหมดที่มีเพื่อนผมเคยรังแกคนเตะต่อยไม่เป็น โดนเตะอยู่ฝ่ายเดียวโดนตีเตะจนหน้าบวมแต่พอมันสู้มันกอดได้เพื่อนผมหมดรูป ได้ร้องขอชีวิตดีที่มันปล่อย เอาผมจะอ่านที่คอมเมนต์ที่มีคนกดไลค์หลายคนครับมันไม่เกี่ยวกับอะไรมันเกี่ยวกับว่าคนไทยคิดว่ามวยไทยต้องเจ๋งสุดเสมอคนไทยต้องเก่งสุดเสมออาหารไทยต้องอร่อยที่สุดแต่โลกแห่งความเป็นจริงทุกอย่างมันซับซ้อนกว่านั้นมากวันนี้ผม ต้องกดไลค์ให้เลยถูกต้องนะครับเห็นด้วย อันนี้ดีกว่า เดี๋ยวผมว่าผมต้องพอ ต้องจบแล้วมันนานเกินไปละเนาะ มวยไทย เหมาะกับการยืนสู้ BJJ เหมาะกับการนอนสู้ Mixed Martial Arts คือการนำศิลปะการต่อสู้กันในต่างๆมาผสมผสานมวยยืนมีความคล่องตัวสูงเหมาะกับการต่อสู้ในทุกระยะการยืน มวยนอนเหมาะกับการต่อสู้บนพื้นตัวตัวควบคุมถ้าคุณจะไปแข่ง MMA ต้องฝึกทั้งมวยยืนและมวยนอนถ้าฝึกแต่อย่างใดอย่างหนึ่งโอกาสแพ้จะสูงมากๆซึ่งมันเป็นคนละเรื่องกับอัตราชีวะว่าศิลปะใดคืออันดับหนึ่งมวยไทยโบราณมีท่านอนสู้แต่ยังไงรายละเอียดก็สู้มวยนอนโดยตรงไม่ได้อาจจะเป็นเพราะมวยนอนของไทยหยุดพัฒนามานานแล้วแต่ด้วยมวยนอนของศิลปะอื่นผ่านการพัฒนามาตลอดพูดในฐานะคนฝึกทั้งมวยไทย BJJ MMA ก็เขียนได้ดีครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ยอันนี้อะไร นี่อันนี้นี่นี่อันนี้ มวย ทุกมวยอันนี้ผมอ่านมาแล้วผมว่าอันนี้ คอมเมนต์อันนี้มีเหตุผลที่ดีนะครับ มันอาจจะตรงไปบ้างหรือว่าแบบแทงใจดำไปบ้างแต่ว่าลองฟังดูไหม มวยทุกมวยของแต่ละประเทศต่างใช้ในสงครามมาแล้วทั้งนั้น ไม่ได้มีแค่มวยไทยที่ถูกนำไปใช้ จนกระทั่งถูกย่อยเป็นกีฬา ยูโดก็มีหัก ขาหักหัวแล้วออกไปเพื่อความปลอดภัยคาราเต้ก็ห้ามจุดต่อยสำคัญเป็นต้น มวยไทยถูกพัฒนากว่ามวยโบราณแล้วเพราะได้ footwork เสริมจนเป็นมวยไทยอย่างวันนี้อันนี้ไม่รวมถึงวิทยาศาสตร์การกีฬาที่เพิ่มกล้ามเนื้อและเทคนิคเข้าไปอีกถ้าพัฒนาแล้วห่วยกว่าเดิมเรียกถอยหลัง ห้ามปรามาสมวยไทยแต่คนอื่นชอบมวยไทยปรามาสศิลปะอื่นได้ มวยไทยโบราณที่ผมหาหลักฐานได้ไกลสุดเคยอยู่ในหนังสือจากสวนกุหลาบถึงลุมพินีเคยปะมือกับยิสู10 คู่แพ้รวดชนะแค่2ถ้าเอาเป็นคลิปมวยไทยโบราณก่อน ถ้าเอาเป็นคลิปมวยโบราณก่อนใส่ footwork ซึ่ง footwork ก็เพิ่งได้มา100 ปีที่ผ่านมานี้เองก็มีท่าทางดังในคลิปที่ผมแนบไปครับ รูปแบบการต่อยเป็นการทุบเพราะในสงครามฝึกฟันดาบมากกว่าฝึกมวย สังเกตได้เลยว่าในคลิปไม่มีแม้แต่การ ตั้งการ์ดปิดคางปัดป้อง footwork ด้วยซ้ำมาลองดูคลิปสั้นๆกันนะครับ โอ้โห ทรงนี่ เขาเรียกว่ามวย unorthodox นะเนี่ยมวยไม่มีรูปแบบ เอามันเหมือนกันนะครับผมว่าเน้นมันเลยเนี่ยยืนซัดกันนะด้วยกำลังเลย มันเกิดอันนี้ที่เขาเขียนมาเนี่ยก็คือมัน มาตอบจากของคนนี้นะครับ คนที่มามาดมวยไทยคุณก็จะเพียงแรงความรู้ท่านน้อยเกินไปในการต่อสู้จริงคือสงครามแลกกันด้วยชีวิตใครประมาทบลาบลามวยไทยยุคใหม่เป็นแค่เศษเสี้ยวของอาวุธในกาย เนี่ยผมอ่านแค่นี้นะผมรู้แล้วเนี่ยอันเนี้ยคนคนนี้เป็นคนที่ไม่เคยฝึกมาแล้วก็ ได้ยินแบบเรื่องราวมาแล้วก็เอ้ยเราก็มาแต่งเติมเองมาตกผลึกเรื่องราวเองนะแล้วก็มักจะมาด้วยเรื่องราวอย่างเงี้ยมวยไทยที่คนรุ่นใหม่เห็นนะเป็นเพียงแค่เศษเสี้ยวของอาวุธในกายและกระบวนท่าที่ภูมิปัญญาคนรุ่นเก่าที่ผ่านความรอดตายมาได้ไม่ได้มีแค่ คุณเข้าใจเท่านี้คุณเข้าใจผิดอย่างร้ายแรงนะครับ นี่แค่ฝนตกแป๊บเดียวอาวุธยังร้ายกาจถึงตายแบบง่ายๆลองเขางัดมาจัดเต็มแบบน้ำทั้งมหาสมุทรรับรองว่าคนที่ชอบลงไปนอนกอดดิ้นข้างล่างได้ตายไปกับเดิมเยอะมากๆโอ้โหนี่ นักแต่งนิยายหรือเปล่าครับเนี่ยใครที่ชอบ ปรามาสมวยไทยผมถามคุณแค่2คำถามครับคุณเคย ฝึกมวยไทยมาครบทุกสายทุกศาสตร์ในเมืองไทยมีเก่าใหม่หรือยังไม่นับโน่นนี่นั่นนะครับ ถ้าคุณต้องออกไปฆ่าใครหรือโดนฆ่าในสงครามคุณจะไม่เตรียมตัวเตรียมของไม่ใช่แค่ตัวเปล่าหรือมือเปล่าและการเตรียมการหรือครับถ้าคุณฉลาดพอคุณจะไม่ประมาทในมวยไทยขนาดนี้ แค่นี้อันตรายถึงตายและที่เขาห้ามไว้ยังไม่แสดงมันจะมีไหมฝากให้คิดพิจารณาครับ อันนี้นะครับ ลักษณะการคอมเมนต์แบบคนที่ไม่เคยฝึกมาเลย มันก็เลยเป็นการตอบของคนนี้มานะครับ ที่เขาตอบมามีเหตุผลแล้วก็มีแนบ คลิปมาให้ด้วยนะเป็นหลักฐานด้วยเนาะ อุ้ยเมื่อกี้มีคนฝากเพจขออนุญาตข้าม เนี่ยพอยิ่งอ่านเนี่ยมันทำให้ผมแบบ ผมไม่อยากทำคลิปนะที่ว่า ผมอยากจะพูดถึงเรื่องของมวยไทยโบราณนะเรื่องของท่านอนในมวยไทยโบราณเนี่ย ว่าจริงๆแล้วอ่ะมันมีหรือมันไม่มีหรือยังไงเพราะหลายๆคนเนี่ยค่อนข้างที่จะเข้าใจผิดมากเลยว่า มวยไทยเนี่ย ได้เหมือนว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ overrate นะครับคือยกให้อยู่แบบขึ้นหิ้งเลยว่าแบบมวยไทยโบราณ เพื่อสงครามฆ่าตายเขาเลยตัดออกไปไม่ใช้เป็นวิชาที่สูญหายไปอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวว่าไว้นะครับไว้ผมแบบมีเวลาว่างเนี่ย ผมจะจัดให้นะ งั้นก็กดไลค์กดติดตามไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวอนาคตเดี๋ยวเราเจอกันนะครับขอบคุณครับที่รับชมสวัสดีครับ